เอ้ยเซนคุณแม่นอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
แต่คิดนะคืออันนี้มันไม่เชิงเซนอะไรหรอกมันคือรูปแบบการเล่นของพวกเขาด้วยแล้วก็ลายการบินก็ดูบีบให้ปะทะปะทะกันอยู่นะ
ยิ่งหลังชนฝายิ่งเอาใหญ่
ใช่
โอ้โหและ EXP เปลี่ยนแผนแล้วเปลี่ยนเมืองมาเล่นขวาล่างนะ
นี่ขนาดเครื่องบินเรายังเป็นลายแบบดาบพิฆาตอสูรเลยเหรอเมื่อกี้
ใช่แต่ช่วงนี้ไง
น่ารักน่ารัก
ใช่ยังไม่หมดแต่คิดว่าน่าจะหมดเดือนนี้แล้วล่ะ
ครับใครที่เก็บตัวละครไม่ครบก็อย่าลืมไปเก็บกันให้ครบแล้วกัน
ใช่
คิดดูว่าทั้งตี้คุณมีแต่ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยโหนี่อารมณ์เหมือนไปตั้งตี้ล่าปีศาจในเกมเลยนะครับ
ใช่เท่มากผมนี่เอาอิโนสุเกะไปแล้วชุดหนึ่ง แล้วมาตรงนี้เดพอสมาโดนเปิดก่อนเลยแล้วมาเดินไปได้สวยงามครับตัดเจ้าสอนมา1คนจากเวกา
โบ๊ะ ครับ ซึ่งต่อให้รอดจากตรงนี้มาได้เนี่ยคมดาบก็รอฟันอยู่ทางด้านหลังนะครับ
หลายปราณซะด้วย มันมีท่าเต้นท่าแบบเป็นท่า action ด้วยอีโม มีแบบ ลำเป็นปราณต่างๆโอ้เท่ๆเลยนะ
ครับ
มาครับช่วงของต้นเกม JDSL ครับเจอกันอยู่กับทาง KRM ส่วนนี่ใช้4เจอแบงกี้ครับของดีมูระยะไกลอย่างนี้อยากจะเล่นโซนฟ้าให้ได้เหมือนกัน กลับมาครับกับปืนจรวดยิงมาเช็คมาแล้วโดนกดดันด้วยจากทางดีมู หรือเปล่าครับระยะแบบนี้ ออนไลน์การบินมันตัดครึ่งเกินไปครับฝั่งของเมืองทางแยกอาจจะดูไกลสักนิดนึงสำหรับทีมเหล่านี้
ใช่ครับ
เรียบเลย วุฒซัดมาแบงกี้ มีแค่จรวดกระบอกเดียวตัดภาพมาด้านล่าง JDSL เจอกับ
จอร์ดี้
KRM
แล้วก็คาริสมาครับตรงนี้บาลอส
ยิงได้อยู่
วันนี้ไม่ค่อยร้อนแรงเท่าไหร่นะตัวของคาริสมา JDSL ดูจะร้อนแรงกว่า
ใช่เล่นแบบหลังชนฝานะตัดความกดดันออกไปแล้วใส่เต็มกับฝีมือที่มีอยู่ตอนนี้ตัวดีบูเข้ามาพุกกี้น็อกดาวน์ลงไปโดยใช้4ครับตามขึ้นมาชาร์จถึงที่
ครับ
ไหลมาต่อเรื่อยๆครับอยากได้โซนฟ้าตรงเมืองทางแยก หาเหลี่ยมมุมต่อครับเดินขึ้นโซนด้านหน้า3ส่วนดีบูชุบกลับมาได้1คนครับในฝั่งของคาริสมาเองเมโลดี้ไปเจอกับจอร์ดี้ครับตัดเข้ามาเป็นบารอสด้วย เล่นแบบลุยอย่างนี้คาริสมาจะดูได้เปรียบมากๆครับแล้วเมโลดี้ตัดขึ้นมาอุลล็อกดาวน์ครับเลือดเหลือ1มีเพื่อนมาซ้อนไปได้สำหรับบารอสตัดได้ครับแล้ว JDSL สตาร์จบอันดับ12มา
กำลังบอกอยู่ว่าคาริสมาไม่ร้อนแรงนะครับสุดท้ายปิด JDSL ได้จากจังหวะตรงนี้เลยแต่ว่าจะอยู่ต่อรอดได้หรือเปล่าครับหรือว่าจะจบ 11 ครับเอวิด้ามาแล้ว
ได้วิดาตามซ้อนต่ออามินหามุมเล่นอยู่และยิงใส่เข้ามาเสียสมิธไป1ตามต่อได้หรือเปล่าครับสำหรับเอวิด้าแล้วถอยออกไปหมดแล้วด้วยครับคาริสมา regroup up กันใหม่ขึ้นมาซ้อนจังหวะยังนานกันอยู่และยื้อไปยื้อมา สะบัดคำ 1-2 ยิงเรียบร้อยครับตัดเข้ามาต่อเป็นนาเนียน็อกเพิ่มได้เก็บเข้าไปแล้วท็อปฟีดโอ้หาย1แล้วบารอสดึงกลับมาเนียนตู้มาได้อยู่ หามุมอยู่ไฟนี้ค่อนข้างจะยาวนานครับเอวิด้ายังปิดไม่ลงแล้วพยายามจะรูดหัวขึ้นมาแล้วนาเนียเก็บ2ตามเข้ามาต่อ2อีลิมแล้วด้วยครับ
ครับ ไม่น่าจะไหวนะแต่ว่าคาริสมาก็ไม่น่าจะจบตรงนี้เลยเหมือนกันหรือเปล่าครับเดี๋ยวรอดูครับ จะถอยได้ไหมเพราะเอวิด้านี่ตั้งใจจะปิดจริงจังมากครับ
โอ้โหปิดเอาให้สุดนะ นี่ลิมครับคาริสมาออกมาจากเคลียร์อยากยึดตู้มากๆแล้วออกมาแบบนี้ก็จบลงไปเป็นอีลิมที่3ด้วย อามินไหลต่อยิงอยู่เล่นแบบมั่นใจครับแต่เปิดเข้าหัวคมๆมาจากคาริสมาบารอซ้อนมาแล้วสะบัดหนึ่งทีน็อกดาวน์เพิ่มได้ครับแล้วนาเนียน็อกดาวน์เพิ่มสมิธกลับมาเล่นต่อกับสมิธพยายามจะแก้เกม
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เอาท็อปฟิต
มีเหรียญไหมแล้วฝืนโอ้โหยังไปต่อครับสำหรับสมิธ
แต่ว่าก็ไปเจอตัวจัดอะคาเดมี่ยิงมาเหมือนกันนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเหลือแค่สมิธคนเดียวเลยครับดึงนาเนียขึ้นมาก่อน
กลับมาได้ครับเล่นตู้แล้วพลิกไหมไม่พลิกครับ
อู้ยังโดนได้อยู่ นาเนียเมื่อสักครู่เนี่ยตอนนี้ขึ้นมานี่สิ่งเดียวที่ทำคือกดตู้นะครับก่อนจะโดนยิงไปครับดึงกลับมาได้ครบ4คนตรงนี้เอวิด้ายังอยู่ครับ
ต้นเกมมันเดือดๆเลยนะยิงยับ
ในขณะที่ฝั่งของตัวคาชิมะก็จบ11ไปนะครับเหลือ10ทีมครับตอนนี้อย่างที่บอกมันเร็วแน่ๆแหละ
ใช่4 นาทีนะ4 นาทีเท่านั้นแล้ว FW โดนเปิดเข้ามา normal โซเนียเด้งครับเจอดูไบตามหลังเข้ามายิงแบบต่อเนื่องและล่วงลงไป ยิงต่อเนื่องครับบุญเจมส์โดนกดดันด้วยลูกี้เล่นอยู่ที่ด้านหน้าครับ เสียไหวไหมจังหวะนี้แบงกี้ขึ้นมา สอนอยู่แล้วบุญเจกับต้นโอครับสองคนนี้จะผ่านไปยังไง ยังไม่มีท่าทีที่จะชุบกลับมาได้ด้วยนะครับ ไหลมาเรื่อยๆกดดันมาครับจรวด แบงกี้ ยิงมาชัย4ชุบได้ เปลี่ยนเหลี่ยมเปลี่ยนมุมแล้วบูเจมน็อกดาวน์มาซ้อน2ครับตากเข้ามาต่อดีบูเล่นซ้อนกันรวดเร็วมากๆครับแล้วเก็บ2จาก FW ไป
FW เนี่ยจริงๆเป็นหนึ่งในทีมที่ผมเอาใจช่วยเสมอเลยนะ ไม่รู้ว่าฟอร์มไป drop อะไร ขนาดนั้นเลยครับ
นั่น
กลายเป็นว่า2ทัวร์ก็แล้วก็ยังไม่กลับมา
จะกลับมาตอนไหนนี่แล้วล่วงลงต่อจัสคาเดมี่ครับ ลากเคลียร์ก่อฝั่งซ้ายทั้งหมด เจอกับเอวิด้าเสียสมิธไป จัดเข้ามา3คนช่วยกันเคลียร์ไอ้วอลครับโอ้โดนยื้อเวลานานเหลือเกินแต่สมิธรับอยู่นาเนียรับด้วยล่วงลงไปครับ
จัดอะคาเดมี่ก็จะมาร้อนแรงในช่วงโดดหลังๆซะด้วย
ใช่
ใครปะทะกับจัดอะคาเดมี่ต้นเกมนี่ไม่รอดหมดเลยครับเอวิด้านี่จะเป็นตี้ต่อไปหรือเปล่านิโรโร่ถือ sniper อยู่
ตามแบบของถนัดเลยครับฟาร์มมาแน่นด้วยตั้งแต่ต้นเกม
ครับ
เจอกับซีนอกอยากจะว่ายน้ำกรีธาหรือเปล่า
ไม่น่านะถ้าว่ายตอนนี้นี่ถวายคอเลยดีกว่าครับ
อุ้ยแล้วลงแล้วลงแล้ว
มันโดนยิงนะซินอก
ไม่เนียน
ล่าปลาเรียบร้อย
โอ้โหตายตอนนี้แต่อาบิด้าก็ยังเหลืออีกหนึ่งคนครับยังเนียนไปต่อได้
ไม่ใช่ปลาธรรมดาซะด้วยปลาสวายตรงเมื่อกี้
สวายเป็นเดียว
ครับ
เฮ้ยแล้วเจอเฮ้ยเดี๋ยวรีบ CGG กับเทม
เอาสิ ก็วัดกันไปเลยสิตรงนี้
อ้าวเราวัดแล้วเราเปิดก่อนเลยสำหรับวันมอ
แต่ถ้าเกิด CGGG จบเร็วนี่แท็กออราวยิ้มนะครับ
ทำ
2 ตีเนี่ยใครจบเร็วไว้แท็กออราวยิ้มหมด
ใช่ครับทำให้วูบซะก่อนนะหันมา CGG เช็คอยู่เจอแคสเปอร์ครับแล้วเหลี่ยมนี้วันมอได้มุมแต่ยังยิงไม่ได้ บิ๊กไมค์ครับสถานการณ์เดียวเทมครับฝืนสู้เอาไงเอากันแล้วเล่นเร็วเร็วแบบนี้เจอคนหักศอกมาเป็นออนไฟเอ้าอยู่ท่ามกลางชายฉกรรจ์4คนไหลมาแล้วก็ทิวน็อกดาวน์ด้วยครับเอาแล้วเรื่องใหญ่สำหรับ
ออนไฟติดอยู่ข้างในครับ
CG เทมเร่งเกมขึ้นมาครับขึ้นมาด้านหน้า3แล้วจุกหลังออกมาโดยปีเตอร์ทัศยะกระโดดเข้ารถ
เอารถขโมยรถ
โอ้กระโดดเข้ารถมาแต่รถระเบิดแล้วเขาล้อมถึง3ครับปีเตอร์ลากออกไปแล้วยื้อเวลาให้ทีมตัวเองออกไปชุบเพื่อนที่เหลืออยู่
โอ้โหแต่ก็แสบจริงครับปีเตอร์ทักษะการเอาชีวิตรอดนี่สุดยอดเลยครับ ปีเตอร์ปาร์เกอร์
โอ้ยยิงใหญ่เลยนะพี่
แล้วกลายเป็นว่ายังเหลืออะไรครับ <laughs> ตัววันมอไปชุบออนไฟกลับมาก่อนครับตัดสินใจเปิดปะทะกับเต็มแต่ว่าเหมือนจะเป็นเต็มที่ทำผลงานได้ดีกว่าครับคิวคิวไปเก็บหมูบินมาเวก้ายังอยู่ในเกมครับ
โอ้ลม
แล้วเห็นด้วยก็ขอล่าจนสุดขอบฟ้าเลยแล้วกัน
เอาแล้วแล้วเทมมาต่อเนื่องแล้วลงเช็คเผื่อด้วย
ครับ
ดูก่อนเอ๊ะอยู่ไหม
คุ้มไหมตามตรงนี้ไม่คุ้มนะ
ไม่คุ้มเลย CG เปิดก่อนด้วยนะครับแต่ว่าเทมเนี่ยตัดสินใจนับ1
ใช่ครับ
2 3แล้วโดดมา4คนโถมทีละคนเลยครับ
แอตแทกออราวยิงกับจัดอยู่ครับ
อ้าวถ้าจัดปิดได้ล่ะ แต่ดูแล้วจะยากเพราะว่า AA ได้เปรียบเรื่องข้อมูลมากกว่าแต่ก็มาเพิ่มก็เป็นจำที่เก็บ X จังน็อกดาวน์ไปจรวดตามโถมก็มาโถมได้ไหมแล้วน็อกเพิ่มครับโอ้โหกริกโลโร่เสีย2ขึ้นมาทันทีสำหรับจัสคาเดมี่
จำนี่เป็นคนที่ถ้าเกิดฟอร์มร้อนแรงนี่ก็ค้ำดีเหมือนกันนะ
ใช่โอ้โหมาแบบต่อเนื่องอ่ะโซนพื้นที่ให้เพื่อนเยอะมากๆครับ
ครับเอกจังนอนอยู่แต่ว่ายังไม่กล้าชุบนิโคโลกลัวตัวเองจะโดนด้วยแล้วโดนจริงๆครับในจังหวะตรงนี้หาย2เลย
เป็นมุมที่แบบว่านักแข่งก็ยิงหัวกันแม่นด้วยไง เลยไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมานั่งครับ
ครับ
โอ้แล้วยูโยคนสุดท้ายแบบนี้ AA ก็จัดเข้าให้เลยแล้ว4 elim แล้วส่งจัดจบที่10ไป
ได้มา4 elim ครับแต่ออราวเล่นอยู่บริเวณกอบคอสมันโล่งไปนิดหนึ่งเนาะกอบคอสไม่ค่อยมีที่กำบังครับรอดยาก
ใช่ ถ้าไม่ออกให้ก่อนนะเทมบอกออกนอกวงมาเลยแค่นี้ต้องชำระแล้วตามมาต่อครับ3 elim ของทางเทมเมนต์เป็น replay ครับเก็บออนไฟไปส่วน CG ยังอยู่
เอวิด้าจบ9ไปก่อนครับCGGG ก็ยังขยับมาดับไปได้เรื่อยๆนะแต่ณตอนนี้ไม่รู้ว่าเรียกกลับมากี่คนแล้วครับ EXP อีกหนึ่งครั้งครับเจอกับดีมบู
อ่านมา เช็คมา EXP รอบนี้เสียไม่ได้แล้วนะ
ครับ
เสียไม่ได้แล้วด้านหลังมาดีบูเสียหนึ่งให้กับแพ็คๆด้วยครับแพ็คเก็บได้เลยกับสต็อปส่วนด้านหน้าคาราเมลเรียกเพื่อนแล้วครับเหมือนจะเริ่มค้ำไม่ไหวเพื่อนรีบมาเติมหน่อยหันมาสต็อปหยอดระเบิดเข้าไปแบงกี้ยังกันได้เติมต่อแพ็คๆซ้อนเข้ามานับ1 2 3แล้วโดดใส่ซ้อนเข้ามาเก็บ2ของรีบูไปได้ครับโอตาเข้ามาเป็นลูกเกมต่อเนื่องมากๆแล้วเรียบร้อยเลยส่งดีบูจบอันดับ8
ปิดอาจจะไม่รวดเร็วเท่าไหร่แต่ว่าปิดเนียนมากนะ
ใช่
ไม่เสียใครไปเลยแล้วก็ไม่ได้เสียของเยอะขนาดนั้นด้วย
โอ้แล้วคาราเมลแบบยืนรอเพื่อนนานมาก
คาราเมลดึงของให้เยอะมากอ่ะคือแท้งเลยอ่ะ <laughs> คาราเมลเกมเมอร์กู้เลยครับเพราะว่าเปิดตัวของสเปรย์ด้วยเฮ้ยแล้วพีพีเทสดึงกลับมาหมดเลยฮันเตอร์ไปเก็บตัว
โอ้โห
normal มาครับจากจังหวะตรงนี้ครับ
แล้ววงมันกินระหว่างกลางแล้วพี่ไบร์ทจะไปซ้ายหรือกลางหรือขวาอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ถูกต้องไม่รู้จะไปทางไหนเช่นเดียวกับใจเธอเหมือนกัน
ใช่เว้ยได้ละหนึ่งจากพี่ไบร์ท
นี่เป็นไง ไม่คล้องจองอะไรเลย
ไม่เข้าใจ
เน้นฝืน
เดินฝืนได้อยู่ได้อยู่นะโอ้ยไปสักทางไม่ว่าจะไปทางไหนผมอ้างว้างอยู่ดี
ครับ
อันนี้ก็ไม่คอเหมือนกัน
ครับ
ตามด้วย โอเอก้าครับ CG ยังรอดอยู่มาเริ่มที่ บาร์ล่าง ที่ไม่มี Attack All Round ในโซนนี้อ้าวเป็นงั้นไป อย่างนี้ก็ฟาร์มฟรีสิครับ ไปมาต่อครับ EXP ข้ามฝั่งมายังไม่สามารถที่จะ confirm วงได้นะครับต้องขึ้นวงที่3ก่อนแล้วเราจะได้รู้กันเลยว่าทีมไหนมีโอกาสที่จะรอดไปถึง
ครับ
top 3
ดิวครับเก็บทางด้านตัวชาย4ไปได้ครับ FW ไม่รอดจริงๆครับค่อยๆเก็บอีริมเพิ่มไปเรื่อยๆครับ EXP แล้วก็เน้นที่จะเดินรอบนอกขอบวงนะครับ
โอ้โหแล้วเทมนี่คือตามรอยเท้ามาหรือเปล่าครับซ้อนหลังมาแบบไกลๆเลยนะ เทม ขึ้นด้านบนมาครับอ้อมทุ่งหญ้า ส่วนบาร์นี่ ฟรีจัดเลยด้วยความที่ Attack All Round เลือกที่จะไปหาแต้มด้วย
ใช่ครับ
ดูครับภาพรวมในวงนี้จะเลือกฝั่งบาร์บนหรือจะไปซ้ายดี
ดีดไหนอะวง
ระทึกเลยอย่างนี้
พูดถึง CGGG ก็ยังกลับมาฟูตี้อยู่นะครับแล้วเหลือแค่เสือสิงห์กระทิงแรดแล้วเพราะน่าจะเหลือแค่ EXP Attack All Round CGGG Vega แล้วก็เต็มครับซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมลุ้นตั๋วทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าณตอนนี้ EXP ดวลกับ Attack All Round อยู่ครับ
เจอกัน
นอกจากจะเป็น Destiny กับทางด้านฝั่ง CGGG ก็ Destiny กับ EXP ด้วยแล้วคาราเมลตัวนี้ร่วงลงไปก่อนครับที่หน้า
น็อกดาวน์ลงไปครับแล้วชุบทันไหมหอยสั่งยิง stop น็อกดาวน์เพิ่มครับ EXP เสีย2ใน fight นี้ตามมาต่อจำต้องรีบไปชุบหอยสั่งให้ได้แล้วไถออกมาตรงนี้ตามต่อเพิ่มเติมยิงใส่น็อก1น็อก2โดยจำตามทันหรือเปล่า ไหลต่อไอวอล2ชั้นสะบัดมาเลือดไม่พอเล่นแล้วนะเลือดไม่พอเล่นครับสำหรับคาราเมลไหลต่อได้ตรงที่2อีลิมครับเพิ่มเติมจากจำ ไหวหรือเปล่ามีตัวแปรด้วยจากทาง FW ครับค่อยๆยิงแจมมาอย่างช้าๆ
ใช่ครับ FW น่าจะได้เล่นกับ Attack All Around ในขณะที่ EXP เหลือดิวคนเดียวที่อยู่ไกลกับแพ็คๆนะครับเหลือ2คน
สองคนอุ้ยแล้วล่าเลย
ล่าด้วย
ดักตู้หรือเปล่าเนี่ยหันมา
ถ้าเกิดล่าอย่างนี้นี่ส่ง CGGG หรือเปล่าครับ
แปลกๆแล้วแปลกๆแล้วตรงนี้แพ็ค
กดตู้หรือยังแพ็ค
แพ็คหันมาโอ้โดนมาตรงนี้ครับโซเนียเด้งสวนได้ไหมยังสวนไม่ได้ครับ
ๆต่อให้สวนได้ก็โดน2คนซ้อนอยู่ดีครับแต่ว่าดึงกลับมาแล้ว
อุ้ยแต่ด้าน ดึงกลับมาแล้ว
เพราะว่าเราเห็น EXP อยู่ในแมปนะครับในขณะเดียวกันได้แท็กออราวที่แยก 2-2 มาจำอีรับมือกับทางด้านฝั่งของตัว FW อยู่เพื่อนกำลังจะลากกลับไปช่วยครับจำเล่นอยู่ตรงนี้ดวลกันอยู่กับ FW แล้วก่อแตกเข้าไปถ้าเสียจำนะถ้าเสียจำแล้วก็
โอ้โห เฮ้ยไอ้หนุ่มใจเย็นตรงนี้ตามมา EXP หันมาสะบัดใส่อ้าวแล้วโอ้โหยังแข็งอยู่ครับไฟของทาง Attack All Round
แล้วคาราเมลเก็บได้ด้วยครับไม่แน่ไม่นอนซะแล้วกับแท็กออราวเหลือ2คนคือเคโรโรกับหอยสั่งครับ
แย่แล้วครับยิ่งฝืนสู้แบบนี้จะพังกันไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละนะฮะเผลอๆเป็น
ใช่ครับ
FW ที่จะรอดซะด้วย
เหลือคนเดียวเคโรโร
ระเบิดมาแล้วลงแหล่งตู้ขึ้นมาคาราเมลยังกันได้อยู่โอ้โหรอดไป
แต่คาราเมลไม่มีสเปรย์แล้วนะครับ
แบบนี้
ใช้ไปแล้วก่อนหน้านี้
จะยื้อได้ไหมครับเราหอยสั่งไปเปิดหัวคาราเมลมาได้แล้วชุบกลับมาเพิ่มด้วยตอนนี้เป็นดิวกับแพ็คแพ็คกลับเข้ามาเล่นต่อ
เราได้เข้าขอบวงจากการล่วงหล่นลงมาตรงนี้เลยครับแพ็คๆหล่นมาเจอกล่องด้วยแล้วเต็มกับทางด้านตัวเวก้าครับกรุ๊ปบีเคกันเองครับ
เอาแล้วใครจะตัดใครอย่างนี้หันมาเวก้า set up มาแต่ไกล แต่เป็นเทมที่ดูแล้วพื้นที่จะได้เปรียบครับ เล่นที่แคบเข้ามาแคสเปอร์ไม่มีเพื่อนซ้อนด้วยและยิงตักเข้ามาก่อนเจอเจ้าสอดครับเปิดหัวแดงตรงนี้แต่ยังไม่ down อ่านมาด้านข้างรีเพย์ไปฝืนเล่นแล้วรีเพย์ล้มเองหรือเปล่าโซเดียตรงนี้ยังทำได้ครับโอไปต่อสำหรับทางเทมเอนเตอร์เทนเมนต์ตามได้ก่อนฮันเตอร์น็อกดาวน์ไปแล้วซ้ำมาทันทีจากทางรีเพย์ครับเกมไหล2คนด้านหน้าจากเทมแล้วไปต่อเรื่อยๆเทมละตามมาครับแต่ว่าเวก้าก็สวนคืนได้เหมือนกันไหลมาตรงนี้ตรงนั้นแพทริกครับแก้เกมทันหรือเปล่าแล้วเวก้าซ้อนกันไม่ดีเท่าเทมครับจบอันดับ7ไป
ยังเหลือ 6 ทีม แต่ว่าทางด้านตัว EXP ครับเหลือดิวคนเดียวแล้วทูแพ็คครับไปล่วงหล่นลงมานี่วิ่งไปชุบน่าจะได้อยู่นะไม่มีใครอยู่ใกล้แล้วแต่เราจบ 6 ครับกลายเป็นเคโรโรไป
อ้าว
eliminate จบ 6 จบเร็วกว่า EXP ครับ EXP นี่ชุบกันไปชุบกันมากลายเป็นรอบมา secure top 5 ตรงนี้ครับ
ใช่ครับเขาเรียกว่าโลภไปหน่อยนะสำหรับท้ายแต่ราว
แล้วนั่นใครนะนั่นน่ะ
อย่าง
ใครนะนั่นน่ะ
วันมอ
ใช่อ๋อชาย4ปีเตอร์ยิงมาแต่ว่าวันมอก็โดนยิงร่วงเหมือนกันแต่ว่าชุบได้ก็ในบริเวณขอบวงมี PPTH รับอยู่นะครับ
ใช่ครับ อ้าว แล้ววงนี้นะถ้า CG ได้บ้านดำการันตีเหมือนกันนะ
เห็น FW ไหม
เห็น
รอดนะ
เนียนนะ
รอดยาวนะ
ผมก็ที่ผมพูดไงว่าถ้า AA บวกกับ EXP อ่ะเผลอๆ FW รอด
ใช่แล้วรอดจริง
<laughs>
แล้วจะเป็น EXP ที่จะจบก่อนกันซะด้วยครับ
ความโลภไม่เข้าใครออกใครครับ สายต่อ
แล้วดิวตรงนั้นมันเสือสิงกระทิงแล่นลูกแต่ว่าเต็มไม่น่าจะปล่อยแล้วล่ะครับ
ดิวแพ็ค เฮ้ย
ไม่รอดหรอกลอยฟ้าแน่นอนล่วงหล่นลงมาจากความสูงกว่า
โอ้โห
1,000 ฟุตเรียบร้อยครับ
1,000 ฟุตด้วย แล้วตามมาเหลือแค่แพ็คคนเดียวครับยื้ออันดับมา top 5 ก็ไม่ได้แย่นักแต่ว่าเป็นกลุ่ม B ด้วยกันอันนี้ปัญหาเลยและ SW จบอันดับ 5 ไปด้วยเหมือนกันและ EXP ทิ้งที่ 4 ครับ
แล้วเต็มฟอร์มเข้ามาซะด้วยครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าหลังจากจบโดดนี้คะแนนเท่าไหร่แล้วจบโดดหน้าคะแนนเท่าไหร่ครับเต็ม
ใช่ครับด้วยความที่ Attack All Round จบเร็วในเกมนี้
ใช่
โอ้มาแล้ว CG นะต้อง Booyah นะเพื่อที่จะดึงอันดับ 2 แบบ confirm
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดไปโดนเต็มขึ้นมาเนี่ย แล้วเต็ม elim ขนาดนั้นน่ะ CGGG มีแค่2 elim เองเกมจะพลิกเลยนะครับ
ใช่ครับมาแล้วฮะถือสปาตาแล้วบอกเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย ทหารมาโดดมาแล้วด้วยดีดมาลงหลังคาดำ แล้วเจอสอยอยู่คอสคิวเห็นครับต้องเคลียร์หลังก่อนสำหรับทาง CGGG แพทริกเช็คให้ผ่านมาแพทริกยื้อก่อนครับแล้วเพื่อนกำลังกระโดดมาตามมาติดแล้วแพทริกทำหน้าที่ตัวเองเสร็จเรียบร้อย เอาครับ mission complete ก็ถวายหนึ่งแรกกับพื้นที่ที่เหลือให้เทมได้เข้าวงอย่างสะดวกสบาย ตามมาตก
PPTH นี่โดนประกบหน้าหลังแบบนี้นี่รอดยากนะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็มีบ้าน3ชั้นตรงนี้อยู่นะ
อุ้ยแล้วบ้านสามชั้นแต่วงไม่ได้เข้าบ้านหลังนั้นไงพี่ไบร์ทวงออกข้างนอกครับ
โอ้ยแต่ว่าเต็มกับ CGGG จะเอากันก่อนครับตรงนี้
มาแล้วเปิดเซฟี่ยื้อเอาไว้รีเพย์ดึงมาแต่ไอวอลปิดบ้านตัวเองครับเอา safe ไว้ก่อน CGG หามุมแล้ว PPTH เนียนอยู่ครับออกมาหลังบ้านตรงห้องน้ำน่าเล่นอยู่
โอ้ยดนตรีมันตื่นเต้น
ระทึกมากคนดูระทึกมาก CG Booyah ต่อไปเพื่อการันตีอันดับ 2ส่วนเทมเพื่อที่จะทำให้ที่2สั่นคลอนต้องได้
ครับ
Booyah เกมนี้
แต่จำนวนคนเขาน้อยกว่านะ
สั่นๆแล้วมีหวั่นๆกันบ้างครับโหเล่นแบบ safe มากสติดีทั้ง2ทีมส่วนใน PTH เอายังไงตัวแปรสำคัญ
ครับ
หาเหลี่ยมกันอยู่มุมนี้ครับจับได้ไหมแล้ววงจะออกจากบ้านด้วย
ถ้า BBTH คิดครึ้มขึ้นมาลงมาเคลียร์ชั้นล่างเนี่ย CGGG โดนนะ
ลงแล้วครับเผลอๆจะตีเทมก่อนด้วยพี่ไบค์เป็นไปได้หมดเลย มาเล่นแล้วเทมเห็น BBTH โดดลงมาครับต้องออกมาก่อน
เพื่อนไม่สนิทครับตอนนี้เต็มกับ CGGG
โอ้ยระเบิดมาจาก PBTH หมูบินเช็คมาแล้ว damage ตรงนี้มินิกี้กดไว้ด้านหลังครับ เช็คอยู่หูระทึกมากยังไม่สามารถบอกได้ว่าใครจะได้ที่หนึ่งในเกมนี้
แล้วยังไม่มีใครน็อกดาวน์ไปก่อนด้วยครับเดี๋ยวต้องดูว่าน็อกดาวน์แรกมาจากทีมไหนนะแต่ว่า TPTH ได้ยิง CGGG เล็กน้อยเหมือนกัน
ใช่
คือตอนนี้กลายเป็น CGGG โดนบีบซ้ายบีบขวาแทนนะครับ
นิ่งครับ wave เดียวจบครับท่านผู้ชม wave เดียวจบ เน้นๆระเบิดเช็คจากปีเตอร์หยอดมา
เฮ้ย PPTH เลือกจะถอยครับทิ้งคานอยไว้คนเดียว
โอ้ยหลังโบแล้วแบบนี้แล้วส่วนเทมครับค่อยๆเจาะห้องมาเรื่อยๆ
ต้องเข้าบ้านครับตอนนี้แล้วกลายเป็นว่า PPTH มีโอกาสสุดเหมือนกันนะถ้าเกิดวัดจากในเรื่องพื้นที่นะไม่ได้วัดจากจำนวนคน
ใช่ครับระทึกมากครับจำนวนคนเคลียร์ได้ไหม
คอคิวโดนเคาะ
โดนเคาะมาเปิดจุดด้วยจากทางหมูบินหมูบินมีระเบิดไหมยิงใบโดนไป3แล้วระเบิดคืนมาเหมือนกัน
แล้วเต็มมาใส่จังหวะนี้ได้ไหมฮะ
อย่างนิ่งครับอย่างนิ่งแล้วคานอสคือรอแล้วชั้น 3เล่นหลังคา
ใช่แต่คานอสจะลงมาเล่นข้างล่างไหมฮะ
เผลอๆยืนหลังคาแล้วยิงครับเนียนอยู่หลังคาครับผ่านมา
ไอวอลหมดไอวอลหมด
โอ้โหจุกหล่อครับจีเนียสมากแผนนี้ ถ้าเล่นได้สมบูรณ์แบบตัวหน้าหมุนได้แบบนี้มีสิทธิ์บูย่าเช่นกัน
ใช่ครับแล้วเต็มมาแล้ว
ลงแล้วครับระทึกครับวงสุดท้ายเล่นกันแบบคุ้มค่าผ่านมา PPTH ครับยื้อน่าจะไม่ไหวแล้วมาคานอสเปิดหัวปีเตอร์น็อกดาวน์ล้มหนึ่งแบบนี้มีเวลาหรือเปล่าแล้วเทมครับอาศัยจังหวะนี้เข้าหรือเปล่าแล้วเห็นคานอสครับแผนนี้ fail ซะแล้วและอยู่นอกวงลุกไม่ขึ้นแบบนี้แคสเปอร์เข้าล้วงต่อเนื่องแล้วเอาแต่ว่าด้านหลังครับแคสเปอร์เหมือนจะมีปัญหาทางด้านของเทมด้วย
เต็มมา
PPTH เข้ามาเก็บเอาไปได้ครับดิกกี้ตามเข้ามาแล้ว CG อาศัยจังหวะมือที่3แบบนี้ตีเนียนเข้ามาเลยหาพื้นที่เข้ามาสุดท้ายแล้วปีเตอร์เก็บ2เข้ามาได้ล้มมาเพิ่มเรื่อยๆครับแล้วเหลือปีเตอร์กับวันมอยังไปต่อแล้วเคลียร์เลยครับ CGGG
อุ้ยวันมอดีมากครับ จบครับ โอ้โหถือว่าเป็นแบบจังหวะที่มันอาจจะไม่เหมือนกับเกมที่แล้วคือไม่ได้ระเบิดภูเขาเผากระท่องขนาดนั้นแต่ว่าเต็มไปด้วยเทคนิคครับแล้วช็อตสุดท้ายในวันมอที่ฉีกขวาคนเดียว